ลำ
เฮ้ยด่าพี่เขาบ้านทำไมอ่ะ
ตายตายสองตายสาม
อุ้ยสวย
โอ้ยเอากูไป
โอ้ย
นะครับเจนเจนเพื่อนเจน
ด้วย
กูใส่ช็อตนี้น่าจะ
เจนเจน
save นะกูว่าเนี่ย
ดิ
อุ้ยตี
โอ้
มุมร้อยมุมร้อย
มุมร้อยมุมร้อยเพื่อนมุมร้อย
ตายสี่ไอ้สัตว์กูเก็บหมด
ตัวไอ้ กูโดนไหนเนี่ย
โอ้โดนขัดโอ้
มีดตัวนี้จะตายแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ตัวกูโดนขัดเว้ย
ตายสอง ตายตาย นี่ตาย
ผม เสียงใครพูดอะ
อุ้ยพี่ชายกูหัวแข็งจัด อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สวัสดีครับผมคอบบ้ามันจะมีรีวิว CMD ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้คือ Last Card นะครับ คือเป็นตัว Pre-order นะครับ ตัวนี้แต่ผมมีไฟล์แล้วนะ อันนี้คือผมมา spoil ให้ดูนะครับ หน้าโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวโกดไลท์ครับที่ยังเปิดขายอยู่นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้คนซื้อประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คนนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าใครอยากซื้อก็ซื้อได้ครับ ตัวนี้โหดมากนำทั้งในเกมนอกเกมได้หมดเลยตัวนี้ มีคลิปรีวิวนะครับ หน้าโปรแกรมก็จะมานี้ครับ กดก็กด start หรือ reset ได้ปกติเลย ก็จะมีตัว BOOSTFPS นะครับ ตัวนี้ขายดีมากๆครับ คอมใครไม่แรงอยาก boost ก็ลองมา boost ได้นะครับ แล้วก็ วี ไอ พี ต่างๆ ก็มีนะครับ วี ไอ พี Uzi นะเข้าดิสมาได้เลยครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้หน้าใน TikTok หรือในช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ร้านเนมในเครือนะครับ ใครสนใจก็เข้าลิงก์มาได้ครับ จะมีคอร์สสอนต่างๆ แล้วก็การแกะเพิ่งลงวันนี้นะครับ ใครอยากจะทำร้านขายการแกะอะไรก็เข้าลิงก์มาได้เลย มาตาย ตาย
ผมผมจะตายนะโอ้โหตัวมันแทงบิดอีกแล้วไอ้เหี้ย สวยสวยบิดมาสวย
ตายสองไอ้สัตว์ ตายสองตายหนึ่งโทมัสสองสอง ตายหนึ่งโทมัส
เอาให้หน่อยเดียว
โอ้มันไม่ตายได้ไงวะ
ไอ้สัส <laughs> ทำไมมันเปลี่ยนจากพี่เวทโดนตีกลายเป็นกูโดนตีแทนเนี่ยเหี้ย เหี้ยหลายตาแล้วเนี่ย เหมือนไม่สลับกันเลยสวย
ครับอย่าอย่าบูเพื่อนโอ้ย
ตาย ตาย
โอ้ ไป
ไอ้เหี้ยจะตายเซน
ตาย ถึงไม่มีกำลังใจแต่
เซนจะแทงกู
ใจนักสู้ ใจนักสู้
เซนตัวเดียวตัวเดียว
ใจนักสู้
โอ้
ใจนักสู้ ใจนักสู้อุ้ย
เสียงนี้ไว้แบบ
ใจนักสู้
อุ้ยตี
ใจนักสู้
สวย
ไอเซนเอาให้หน่อยไอเซนกูขอดูหน่อย
ตัวลำนี้กูชอบไอสัตว์วงการตัวลำนี้กูชอบ
ไอเซนอะปล่อยปล่อยเซนนี้ปล่อยเซนนี้
กูจะพี่น้องกูให้พี่น้องฟัง
ตัวตัวไม่ลงวะไอ้เหี้ยบุบร้อยบุบร้อย
กูฟีดหายเลย
ตีตัวตี ตีอุ้ย ตัว
เครื่องกู